ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ป้าแหม่มจะมานึ่งข้าวเหนียว ตามสูตรที่เห็นเขาโพสต์กันนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวสองกระป๋องที่เขามีมากับหม้อเนาะ ไม่รู้ว่าหนึ่งถ้วยตวงหรือเปล่า ใช้สองถ้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่า น้ำส้มสายชู เดี๋ยวเราควรจะใส่น้ำนิดนึงก่อนเนาะ ใส่น้ำสักนิดนึงก่อน เพื่อไม่ให้น้ำส้มมันโดนข้าวโดยตรงเนาะ คิดเองนะคะอันนี้ ลืมดูว่าตอนเขาใส่ เขาใส่น้ำก่อนหรือเปล่า แล้วก็ให้ใส่น้ำส้มสายชู 1 ช้อนชา น้ำส้มก็จะหมด นี่ 1 ช้อนชาใส่ไป คนสักหน่อยหนึ่ง เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้ข้าวบูด ไม่ให้ข้าวบูดง่าย ไม่เคยเหลือถึงบูดสักทีอะ แล้วก็น้ำมัน เขาบอกให้เอาน้ำมันพืชเนาะ แต่ไม่มี มีแต่น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกนี่แหละเนาะ บอกว่าเพื่อช่วยให้ข้าวมันเป็นเม็ดสวยแล้วก็ไม่ติดกัน แล้วก็คน ปกติที่เคยหุงนะคะ น้ำมันจะเหนือข้าวมานิดนึง โอ้ย มันไม่รวมกับน้ำเนี่ย น้ำมัน แยกกัน โอเคค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ใส่น้ำแข็งไป กี่ก้อนดี ใส่ไปแปดก้อนเนาะ เยอะไปไหม เจ็ดแล้วกัน ปกติที่เคยนึ่งก็น้ำจะเหนือข้าวมาประมาณสักครึ่งเซน อันนี้ก็นิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำแข็ง เผื่อน้ำแข็งละลายด้วย นี่นะคะ แล้วมันก็จะนำมา อ้าว ยังไม่ได้เอาหม้อหุงข้าวมาเลย นี่ค่ะ นำมาใส่ในหม้ออย่างนี้แล้วนะ เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกเนาะ ว่ามันจะเป็นตากินไหม ตอนนี้ก็เข็มยาวอยู่ที่เลข 4 นะคะ ปกติหม้อนี้ก็หุงก็น่าจะครึ่งชั่วโมง แต่ว่ามันก็จะมาดูเป็นระยะระยะนะคะ ยังเดือดปุดๆ อยู่นะคะ อันนี้ดีดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกให้รออีก อุ้ย ให้รออีกสัก 10 นาที หลังจากที่ดีด เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ ป้าแหม่มไม่ได้ยกหม้อมาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันร้อน แล้วก็วางตรงนี้ก็จะไม่ดีเนาะ ขี้เกียจทำอะไรก็ง่ายๆ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวลองสักคำดิ ทุกทีจะหุงแบบเหมือนหุงด้วยหม้อหุงข้าว หุงแบบเราหุงข้าวสารนะคะ หุงข้าวเจ้าอะ นุ่มดีค่ะ สุกทั่วนุ่ม คือดีไม่ต้องแช่เลย เอาข้าวซาวล้างน้ำแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วน้ำแข็ง แล้วก็น้ำส้มสายชูกับน้ำมันพืช ใช้ได้ค่ะ อร่อย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ